ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้คือซูปโดราเอมอนกันนะครับ ก่อนอื่นขอเสียเวลาท่านผู้ชมสักนิดหน่อยนะครับยังไงก็ช่วยฟังหน่อยนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมและครอบครัวของผมนะครับมันเป็นเรื่องที่มีมานานตั้งแต่ช่วงผมเกิดก่อนผมเกิดนะก็คือครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนอีสานมาทำงานที่ชลบุรี ซึ่งปัจจุบันนี้คือมามาแบบลงหลักปักฐานมาอยู่ชลบุรีตอนผมเกิดเลยนะครับ และปัญหาคือแบบพ่อแม่ผมก็ย้ายไปหลายที่เนาะจนทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นบ้านเช่าแต่ปัญหาคือพอย้ายมาหลายที่ทำให้บ้านผมเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านชัดเจน ปัจจุบันผมพึ่งทะเบียนบ้านของบ้านอีกข้างบ้านข้างบ้าน ซึ่งเป็นทะเบียนบ้านของเพื่อนพ่อไงเพื่อนพ่อซื้อไว้แต่ผมเช่าจากบ้านข้างมาซึ่งผมก็อยู่มาตลอดยี่สิบกว่าปีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเพื่อนบ้านพ่อที่เป็นเพื่อนพ่อเนี่ยเขาย้ายไปแล้วและกำลังขายบ้านนั้นซึ่งถ้าเกิดมีคนซื้อไปเนี่ยเราก็ไม่น่าจะสามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้โชคดีคือยังไม่มีใครซื้อไงแต่มันขึ้นกับเวลาเนาะซึ่งผมกับพ่อเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วว่าจะปลูกบ้านใหม่ซึ่งโชคดีที่พ่อมีที่อยู่แล้วที่บ้านบึงเป็นที่ซื้อมาตั้งแต่ผมเกิดเลยแหละซึ่งในคลิปเนี่ยก็เห็นว่าเออเนี่ยพวกเราก็ไปดูที่กันเนาะที่ก็แบบป่าค่อนข้างรกหน่อยเนาะไม่ถึงกับเป็นป่าหรอกซึ่งผมจะเก็บเงินไปสักพักก่อนแล้วจะเริ่มกู้ กู้ประมาณปลายปีเนี่ยช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับกู้ทั้งแบบทั้งถมที่ทั้งปลูกบ้านนะเนาะซึ่งเงินเก็บผมก็พอมีเงินจากยูทูบเบอร์ก็พอไปวัดไปวาได้แต่แน่นอนว่าพ่อผมก็คุยกับผมว่าเออจะเหมือนกู้ร่วมกันนะเนาะแต่ใครอยากสนับสนุนผมและครอบครัวผมเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์คลิปเยอะๆนะครับเพื่อคลิปผมเนี่ยเออมีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆและได้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ และถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์พอเนี่ยก็สามารถ donate บริจาคได้นะครับทั้ง Paypal True Money Wallet พร้อมเพย์หรือแม้แต่เลขบัญชีนะครับที่อยู่ใน description ด้านล่างนะครับก็แล้วแต่สมัครใจเนาะเพราะผมยังไงก็ไม่คิดจะรอเงินบริจาคท่านอยู่แล้วแค่ ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็มาสนับสนุนเนี่ยเออได้เป็นกำลังทรัพย์เพิ่มเติมมาเนาะเพราะไงก็ต้องกู้อยู่ดีแหละซึ่งคน donate มาเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาดูคลิปนี้แล้วก็สนับสนุนช่องผมมาตลอดนะครับ ก็เข้าเรื่องเข้าราวนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการจัดอันดับเหมือนเดิมของโดราเอมอนซึ่งต่อจาก movie ก่อนนะครับเป็นห้าฉากเด่นโดราเอมอน movie ภาคตะลุยแดนเวทมนต์นะครับ ก็ขอไปเวอร์ชันดั้งเดิมก็เรียงตามเนื้อเรื่องตามเหตุการณ์ตามไทม์ไลน์ที่โดราเอมอนฉายนะครับ แน่นอนโดราเอมอนภาคนี้ผมยอมว่ามีฉากเด่นมากมายนะครับ บางฉากก็ฮาบางฉากก็น่ากลัวนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการจัดอันดับในมุมมองของผมนะครับ แต่คนก็มีอันดับตัวเองเนาะ แต่ท่านผู้ชมชอบฉากไหนในโดราเอมอนภาคนี้ก็เมนก็ได้นะครับอันดับที่ห้า อันนี้ไม่ถึงกับเป็นฉากแต่เรียกว่าเป็น sequence ช่วงต้นเรื่องของทั้งหมดนะครับนั่นคืออาการทางจิตของโนบิตะถึงแม้ผมจะพูดดูแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการมากแต่ผมคิดว่ามันจริงนะเฮ้ย เราจะว่าตอนต้นเรื่องไงโนบิตะฝันเรื่องเวทมนต์ไงแล้วพอแกฝันว่าเดชมนต์ได้แกก็เฟินฟันเฟ้อแบบ โลกนี้ทำไมไม่มีเวทมนต์นะครับเวทมนต์สุดสบายนู่นนั่นและทำให้แกเนี่ย หนีออกจากโลกความเป็นจริงอ่ะซึ่งมันอันตรายมากสำหรับเด็กในวัยเนี่ย ในวัยกำลังโตเนี่ยถ้าเกิด มันหมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมาเนี่ยจนลืมในชีวิตประจำวันแล้วจะเห็นว่าแกเหม่อทุกอย่างอ่ะ พร่ำเพ้อเรื่องแบบใช้เวทมนต์นะครับไปตีเบสบอลแกก็พัฒนาปกติมันก็ตีไม่เคยโดนอยู่แล้วและพอแกเหม่อในเวทมนต์แกก็ตีไม่ไม่ได้ตีด้วยซ้ำนะครับ ก็โดนใจแอนด่าไปนะครับแล้วเราเห็นว่าชิซุกะโดราเอมอนก็กังวลไงว่าแบบโนบิตะไม่ไหวในแบบเนี้ยซึ่งผมคิดว่าดีนะที่โนบิตะมีโดราเอมอนที่ทำให้ความเพ้อฝันของโนบิตะเป็นจริงได้ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยโนบิตะ อาจจะแย่อนาคตและจิตใจของเขาเนี่ยต้องไปหาหมอด่วนๆนะครับโนบิตะแบบเนี้ย ก็พอเข้าใจว่าเด็กต้องมีจินตนาการนะผมก็เป็นสมัยเด็กอะเยอะแยะตายแต่ มันก็ควรอยู่บนพื้นฐานโลกความเป็นจริงคือแบบเราไม่ได้หมกมุ่นคือเราไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับโลกเทพนิยายตลอดเวลาจนเราไม่มีอันจะกินในชีวิตจริงอะเนาะไม่อันจะทำอะไรเลยเนาะก็นับว่าเป็นฉากเด่นสำหรับผมนะที่คิดว่าเออน่าสนใจดีสำหรับบุคลิกนิสัยของโนบิตะในโดราเอมอนภาคนี้นะครับ ก็อยู่อันดับห้าไปมันก็เลยดูเหมือนฉากเท่าไหร่เรียกว่าเป็น sequence แล้วกัน อันดับที่สี่ข้ามไปฉากจบไหมนะครับนั่นคือหัวใจโคตรน่ากลัวของจอมปีศาจเดมอน ถึงแม้เอาจริงในภาคนี้จอมปีศาจจะไม่มีชื่อก็เถอะแทบไม่เคยถูกเรียกชื่อในภาคดั้งเดิมเลยนะครับ แต่เป็นว่า เดมอนนั้นเป็นหนึ่งปีศาจที่ออกแบบน่ากลัวมากถึงแม้จะมีคัมภีร์บอกไว้ว่าต้องเอาสองเงินแทงหัวใจมันแต่ปรากฏว่าตอนต่อสู้ช่วงกลางเรื่องมันกลับไม่เป็นอะไรเลยไงมันโมว่ามันเป็นอมตะนะครับพอโดราเอมอนก็เสียท่าจนกระทั่งตอนท้ายเนี่ยเรารับรู้ว่า เฮ้ยหัวใจมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันมันไปอยู่เป็นดาวมันเป็นดาวดวงหนึ่งเลยนะครับเรียกว่ามันเดวี่โจนส์ชัดๆนะครับหัวใจไม่อยู่กับตัวมันนะครับ ซึ่งจำได้ว่าสมัยเด็กผมสงสัยว่าหัวใจมันจะเป็นยังไงวะถือว่ามันเป็นดาวเลยเหรอหัวใจมันเฮ้ย และแม่งเป็นดาวจริงนะครับและมันด้วยความที่โดราเอมอนคลาสสิกเนี่ย อะไรหลายอย่างเนี่ยยังไม่ถูกจำกัดเรทนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากเรื่องของชิซุกะรวมถึงความรุนแรงที่อาจจะเกินโดราเอมอนไปหน่อย ให้เราเจอว่าดีไซน์หัวใจของมันนั้นคือหัวใจเลยมันคือหัวใจชัดเจนมากนะครับและมันดูน่ากลัว จำได้สมัยเด็กผมหลอนนะคือแบบเฮ้ยหัวใจเป็นแบบนี้หรือว่าแบบนั้นนะครับ ดีนะที่มันไม่มีฉากเลือดนะครับ หรือแบบหัวใจเต้นตึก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 เนาะมันเป็นแค่ ภาพหัวใจจริงๆลอยเท้งเป้งในอวกาศนะครับถ้าเกิดมันเต้นตึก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 แบบขยับดึงๆได้นี่โอ้โหน่ากลัวมันจะหลอนมากนะครับหัวใจตึงๆขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แน่นอนหัวใจมันใหญ่เริ่มเทิมแต่เอาจริงผมก็สงสัยนะว่า รูปแบบของโลกเวทมนต์สุริยจักรวาลโลกเวทมนต์เนี่ยบางคนแตกต่างจากโลกความเป็นจริงอะเนาะคือแบบมันไม่มีโอกาสเลยว่าที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งเข้าไปชนหัวใจของเดมอนน่ะ แต่แหละดูตามจุดอ่อนคือต้องใช้ศรเงินไงอุกกาบาตคงไม่ได้มาจากเงินใช่ไหม แต่ก็น่าจะมีมั้งอุกกาบาตที่มีส่วนผสมของแร่เงินเนาะบางทีแบบดาวเคราะห์น้อยวิ่งชนมาแล้วไปชนตุ้มๆแล้วหัวใจมันระเบิดตุ้มนะครับ เพราะหัวใจมันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะมันไม่ได้ซ่อนอยู่ในกล่องหรืออะไรสักแห่งอ่ะนี่มันคือหัวใจที่เป็นดาวทั้งดวงนะครับ แต่ก็แหละอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมแบบฮาๆเนาะซึ่งก็สามารถกำจัดเจ้าปีศาจเดมอนได้นะครับแน่นอนฉากเด็กหัวใจมันดูน่ากลัวดีนะครับมันดูเรียวเกินไปสำหรับโดราเอมอนนะเนาะอันดับที่สามฉากจบปลอม นี่ก็เป็นหนึ่งฉากที่ว่า break กับ fourth wall นะครับคือเหมือน ทำทลายกำแพงที่สี่นะครับ เราจะเห็นว่าตอนที่โนบิตะกับโดราเอมอนตั้งใจย้อนเวลาเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ให้เกิดโลกเวทมนต์นะครับไม่ให้ใช้ตู้สมมุติเนี่ย ไอเมดูซ่ามันย้อนเวลาตามมันด้วยแล้วมันก็เสกให้โนบิตะกับโดราเอมอนกลายเป็นหินแล้วก็เกิด loop นะครับแน่นอน อะไรจะเกิดมันเกิดขึ้นไปแล้วโนบิตะกับโดราเอมอนมันก็ไม่สามารถอยู่เหตุการณ์ได้แต่โดเรมี่ก็มาช่วยไม่ทันนะครับจะคุมกาลเวลาไงแน่นอนโดเรมี่ก็มีโต้สมมุตินะครับ แต่ก็แบบอ่าเหมือนลาจบไปแล้วโนบิตะก็เปลี่ยนโลกเป็นโลกปกตินะครับ เพลงอะไรขึ้นแล้วมีโลโก้ขึ้นมาเลยครับแล้วเพลงก็หยุดลงโนบิตะบอกว่าเอ๊ะมันยังจบไม่ได้นี่ไอ้แบบนั้นนะครับเรียกว่าโคตรกวนตีนนะ
ช้าก่อน เรายังจบไม่ได้อะ
เป็นหนึ่งโดราเอมอนไม่กี่ตอนที่มีการคุยกับคนดูไงว่าเหมือนเรื่องโดราเอมอนเนี่ยมันคือการ์ตูนแบบนั้นนะครับมันคือเรื่องสมมุตินะเนาะ แน่นอนโนบิตะก็ถามกับโดเรมี่โดราเอมอนว่าอ้าวแล้วโลกเวทมนต์ที่เป็นอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น โดเรมี่ก็ตอบว่ามันจะกลายเป็นโลกคู่ขนานคือโลกที่อีกโลกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับโลกของโนบิตะเลยนะครับแน่นอนโนบิตะก็ไม่ยอมเนาะก็คงไม่อยากให้โลกของมิโยโกะชิบหายเนาะเฮ้ยต้องไปช่วยนะครับ ก่อนนะว่าฉากจบปลอมนี่ก็นะว่าเด่นมากนะครับ จำได้สมัยเด็กนี่คือแบบผมเตรียมลุกผมเตรียมปิดทีวีแล้วจะจบเลยนะครับสุดท้ายอ้าวเฮ้ยยังไม่จบนี่ว่ามีไคลแม็กซ์ตอนท้ายนะครับนึกภาพโนบิตะคุยกับตัวคือแบบก็เนาะโลกเตยสองสุขแล้วโลกคืนเป็นก็ช่างงั้นก็เรื่องราวจบลงไวมากนะครับก็เลยอยู่อันดับสามไปอันดับที่สอง
ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลา ของเธอหมดแล้ว
ก็ตามที่เห็นนะครับเจแอนร้องเพลงนะครับช็อตนี้เป็นช็อตที่มีความน่ากลัวแล้วความตลกด้วยความที่พากย์ไทยมันตลกด้วยนะครับ แน่นอนการผจญภัยของโนบิตะกับผองเพื่อนในแดนของจอมปีศาจเนี่ยในเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากในวัยเด็กนะครับ บินแบบปีศาจหน้าตาน่าเกลียดเนาะและในฉากจำก็คือ ฉากบินข้ามมหาสมุทรนะครับแน่นอนมิโยโกะเตือนเลยว่าเฮ้ยมันมีนางเงือกอยู่นะครับตามพระคัมภีร์ตามโพย ตามบทสรุปเกมที่เขียนไว้เลยว่าจะมีนางเงือกอยู่นะครับไม่ว่าใครที่ฟังเพลงนี้ก็ จะหลงมนต์สะกดแล้วก็โดนปลากินอะไรแบบนั้นนะครับ แน่นอนขนาดโดเรมอนใช้ที่ปิดเสียงไม่มีเสียงเข้าก็ยังโดนนะครับเรียกว่าเพลงนางเงือกน่ากลัวมาก แล้วก็มีปลาที่คล้ายกับปลาดุกกำลังโผล่ขึ้นมาง่ามนะครับแต่เจแอนด้วยความที่ศักดิ์ศรีของเจแอนนะมาค้ำคอไงเพลงกับนางเงือกเพราะกับเพลงมันเหรอมันไม่ยอมเว้ยแล้วมันก็ร้องเพลงเรื่องพากย์ไทยนะครับไปลงนรกซะเตอตีลัก <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ฮามากในวัยเด็กนะครับแน่นอนทั้งนางเงือกทั้งปลาปีศาจก็แบบไม่ไหวนะครับ มีสิ่งเดียวที่ทนเพลงเจแอนได้ก็คือแม่เจแอนกับตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน่าชื่อเบตตี้มั้งจากภาคไอ้โจรสลัดอีกภาคหนึ่งอ่ะภาคโจรสลัดอะไรสักภาคหนึ่งนะครับภาคนั้นผมจำไม่ได้ไม่ได้ดูนานเลยนะครับน่าจะมีไม่กี่คนในโลกที่ทนเพลงเจแอนได้นะครับและฟังแล้วสับเบตตี้นี่คือมันเพราะเนี่ยนะโคตรเด็ดอ่ะเข้ากันจริงคู่นี้ ก็นับไปอีกครั้งที่เพลงของเจแอนช่วยชีวิตพวกโนบิตะไว้ได้นะครับ แต่แน่นอนคงไม่มีใครอยากฟังซ้ำอีกรอบหรอก ก็เลยอันดับสองไปและอันดับหนึ่งที่ถือว่าเป็น key สำคัญของโดราเอมอนภาคนี้ที่ทำให้ภาคนี้โดดเด่นขึ้นมานั่นคือโดราเอมอนกับโนบิตะที่กลายเป็นหินอย่างปริศนา ตอนต้นเรื่อง นี่คือสิ่งที่ทำให้โดราเอมอนคลาสสิกเวอร์ชันนี้มันน่ากลัวกว่าเวอร์ชันรีเมคนะครับมันมี mystery มันมีปริศนานะครับเราจะว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยที่โนบิตะบ่นเรื่องการใช้เวทมนต์เนี่ย ตอนที่ไปทิ้งขยะกับโดราเอมอนก็เจอ โดราเอมอนอีกตัวนี้กลายเป็นหินแน่นอนทุกคนสงสัยว่าใครเป็นคนแกล้ง ปั้นโดราเอมอนเป็นหินแล้วมาทิ้งในถังขยะเนาะตอนแรกก็วางทิ้งไว้ในสวนนะครับ แล้วเวลาต่อมา โนบิตะที่เว่นเฟ้อโนบิตะที่เว่นเวอร์เรื่องเวทมนต์เนี่ยจู่ๆคราวนี้ความน่ากลัวและความลึกลับก็เข้ามาเยือนนะครับเมื่อ รูปปั้นของโนบิตะเนี่ยมันโผล่มาไหนไม่รู้ แน่นอนทั้งสองคนก็สงสัยไงใครแกล้งแต่โนบิตะมีสมมติฐานที่มันเป็นความจริงกันแหละ ว่าเอ้ย อาจจะเป็นตัวเองกับโดราเอมอนที่กลายเป็นหินแน่นอนโดราเอมอนก็แย้งครับอ้าว ถ้าเกิดพวกเรากลายเป็นหินแล้วเราที่ยืนโง่ๆสองคนนี้จะคืออะไรอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันคือการย้อนเวลาเนาะการย้อนเวลาแบบวนลูปนะครับแต่ความลึกลับก็ยังมีต่อเมื่อตอนคืนโนบิตะได้เสียงปริศนานะครับเสียงไม่มีใครตะโกนหรือแบบเสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ และตอนคืนฝนก็เริ่มกระหน่ำพายุกระหน่ำนะครับ โนบิตะได้เสียงบางอย่างก็ลงไปดูข้างล่างแล้วก็พบว่า ไอ้ตัวที่กลายเป็นหินเนี่ยมันไปโผล่ในบ้านนะครับ แน่นอนทั้งสองคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น และโนบิตะก็สงสัยคนเดียวว่าทำไมรูปปั้นหินมันเปลี่ยนรูปร่างมันเปลี่ยนท่าทางได้ โดราเอมอนไม่เท่าไหร่แต่โนบิตะมันยืนไงแต่ที่ปกติมันเป็นท่านั่งเนาะ เกิดความสงสัยขึ้นแต่ความสงสัยนั้นก็หายไปทันทีนะครับเมื่อโนบิตะเปลี่ยนโลกกลับเป็นโลกเวทมนต์นะครับ เพราะทั้งสองคนก็หายไปแล้วไง เกิดที่บอกนะครับอะไรจะเกิดมันเกิดขึ้นไปแล้วก็เป็นการบรรลุสไตล์หนังย้อนเวลาเนาะซึ่งด้วยความน่ากลัวความ mystery ความลึกลับที่มันดูหลอนมากจากโดราเอมอนและวัยเด็กสำหรับผมนี่คือมันหลอนและน่ากลัวนะครับ ก็เลยอยู่อันดับหนึ่งฉากเด่นฉากจำของโดราเอมอนใน movie ภาคนี้นะครับ อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมชอบฉากไหนเด่นๆในภาคนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่การช็อตนี้ลงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับจากอาร์ตดีนกอซิล่าเอยลูบี้เอยปาสลิมเอยโดราเอมอนพีเตอร์เทอร์มิเนอร์คอมาเคอร์ก็ติดตามนะครับผมมีเฟซบุ๊กไฟตัวเกิดทางในทางเฟซได้ในทูเมนส์ตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ